เป็นไปได้ค่อนข้างจะสูง ที่จะเกิดความขัดแย้งและขยายตัวเป็นวงกว้าง และโอกาสสูงมากฮะที่ยูเครนจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นเพราะทหารตอนนี้และประชาชนตอนนี้ไม่ไว้ใจไม่เชื่อมั่นในผู้นำโดยเฉพาะเซเลนสกี้อดีตตัวตลกที่กลับกลายมาเป็นประธานาธิบดีนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ตอนนี้หลายประเทศกำลังเกิดการรัฐประหาร เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ยูเครนก็มีแนวโน้มว่ากำลังจะเกิดการรัฐประหารเช่นกันไปดูกันนะฮะว่าทั่วโลกกำลังเกิดอะไรขึ้น เคมลินมุ่งประสานความสัมพันธ์กับเปียงยางให้มีการเข้มแข็งมากขึ้นไม่ตอบข้อหาวอชิงตันและก็วลาดาเมียร์ปูตินนะผู้นำ ส่งจดหมายให้กันนะครับจับมือขายอาวุธนะครับ ไปให้กับยูเครนนะครับ เคมลินประกาศต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือ แต่ไม่ได้ยืนยันคำแถลงของทำเนียบขาวที่ว่าปูตินกับคิมจองอึนแลกเปลี่ยนจดหมายกัน นอกจากนั้นนะครับรัสเซียยังเปิดเผยว่าสามารถสังหารและจับกลุ่มกองกำลังพิเศษของยูเครน ที่ทำการลักลอบนะครับเข้าทำการก่อวินาศกรรมบริเวณแคว้นบรีเยสนะครับในขณะที่ยูเครน เซเลนสกี้แถลงประณาม กรณีที่มีการทุจริตอย่างเป็นระบบเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นทหารเพื่อเข้าสู่สงคราม นะครับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ราคาน้ำมันก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานทองลงจากข้อมูลอัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมันขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการคาดหมาย OPEC Plus จะขยายมาตรการลดกำลังการผลิตไปจนถึงสิ้นปี ส่วน Wall Street เนี่ยปิดผสมผสานทองคำปรับลดหลังข้อมูลเงินเฟ้อ ตรงตามคาดหมายก่อแรงคาดเดาว่าเฟดจะหยุดกระชับนโยบายทางการเงิน นะครับในขณะที่ย้อนดูตัวเองฮะปรากฏว่า คูราเซนสโกนะฮะเหน็บโปแลนด์และชาติบอลติก เรียกร้องโง่ๆให้ไล่วากเนอร์ไปพ้นเบลารุส อเล็กซานเดอร์ ลูคาเซนสโกประธานาธิบดีของเบลารุสนะครับกล่าวว่าข้อเรียกร้องของโปแลนด์ และชาติประเทศแถบบอลติกที่ขอให้กลุ่มทหารนักรบวากเนอร์นะครับถอนกำลังออกไปจากเบลารุส เป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลและโง่เขลาตามรายงานของเบลต้าสื่อมวลชนแห่งรัฐซึ่งมีการรายงานอย่างเป็นทางการ ในขณะที่ยูเครนก็สวนตะวันตกนะครับ หุบปากซะ หลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับตีโต้รัสเซีย คืบหน้าล่าช้า ยูเครนออกมาตอบโต้พวกที่วิจารณ์อัตรา ความรวดเร็วนะครับและปฏิบัติการโจมตีตอบโต้รัสเซียที่กินเวลาแล้ว3เดือนให้หุบปาก ถือเป็นการส่งสัญญาณแห่งความผิดหวังที่ชัดเจนที่สุดของเคียฟ ต่อความเห็นของบรรดา เจ้าหน้าที่ตะวันตกที่เล็ดลอดออกมาซึ่งเผยแพร่วิจารณ์กันว่ากองกำลังวากเนอร์ของเคียฟนั้นมีความคืบหน้าในการโจมตีตอบโต้ ล่าช้าจนเกินไป นะครับสะดุ้งกันทั้งบางฮะปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเล็งที่จะติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ ในอังกฤษนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์จะตกเป็นเป้าระเบิดของรัสเซีย สหรัฐอเมริกาอาจจะหาทางประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในดินแดนของสหราชอาณาจักร นะครับเป็นครั้งแรกในปี 2008 โดยอ้างอิงจากเอกสารงบประมาณของกระทรวงกลาโหมของอเมริกันหรือเพนตากอน นะครับวิเคราะห์โดยสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และสื่อมวลชนของฝั่งอังกฤษ นะครับ ชายโดนเปลือก กุ้งทิ่มนิ้วฮะเป็นแผลนิดเดียว ปรากฏว่าเสียชีวิตภายใน3วัน ชายคนหนึ่งถูกเปลือกทิ่มนะกุ้งทิ่มนิ้ว ขณะล้างทำความสะอาดเพื่อประกอบอาหารแผลไม่ลึกเท่าไหร่ และด้วยความไม่รู้สึกเจ็บปวดเขาจึงไม่ได้มีการใส่ใจใดๆ อย่างไรก็ตามน่าเศร้าใจกลายเป็นต้นตอทำให้เขาต้องมาจบชีวิตลงอีกใน3วันสืบเนื่องมาจากภาวะติดเชื้อ ในกระแสเลือดอย่างที่ไม่ควรจะเกิด ในขณะที่ซุปเปอร์ไต้ฝุ่น ชาวลา เข้าทำการซัดถล่มฮ่องกงแล้วก็กวางตุ้งนะครับยกเลิกเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวเลยทีเดียว ประชากรหลายสิบล้านคนในภาคใต้ของจีนเตรียมตัวเผชิญอิทธิพลของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นซาลานะครับซึ่งกำลังมุ่งหน้าซัดถล่มมหานครใหญ่อย่างฮ่องกงและเซินเจิ้น ส่งผลให้ต้องมีการปิด ตลาดหลักทรัพย์และโรงเรียนประกาศหยุดการเรียนการสอนขณะที่สายการบินแห่ยกเลิกเที่ยวบิน นับร้อยร้อยเที่ยวเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีของยูเครนประณามสินบนเกณฑ์ทหารนะครับจนคนจำนวนมากหนีรับใช้ชาติ ในยามสงคราม ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนออกมาประณามสิ่งที่เรียกว่าการคอร์รัปชันอย่างเป็นระบบ ใช้อุบายขอสิทธิยกเว้นการเข้ารับราชการทหารด้วยเหตุผลทางการแพทย์ มีการติดสินบนและเรียกรับสินบนแพร่หลาย ในระบบเกณฑ์ทหารของประเทศ นะครับ ในขณะที่พ่อปากีสถานปรากฏว่าฆ่าลูกสาวแท้ๆนะครับเพื่อรักษาเกียรติถูกเนรเทศ ไปดำเนินคดีที่อิตาลี ชาว ปากีสถานถูกสั่งเนรเทศไปดำเนินคดีในอิตาลีหลังเหตุฆ่าลูกสาววัย 18 ปี โดยอ้างว่าเพื่อรักษาเกียรติของครอบครัวเนื่องจากบุตรสาวไม่ยอมถูกจับแต่งงานแบบคลุมถุงชน บับบาอับบาสนะครับถูกจับที่หมู่บ้านทางตะวันตกของปากีสถานเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ฐานเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่านางสาว ซามานอับบาสนะฮะที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2021 ก่อนหน้านั้นหญิงสาวปฏิเสธไม่ยอมเดินทางจากอิตาลีกลับไปประเทศปากีสถาน เพื่อแต่งงานกับชายที่พ่อแม่จัดหาให้ นะครับ ศพของ ซามานถูกพบใกล้ๆบ้านของครอบครัวในเมืองโนเวลารานะครับทางตอนเหนือของอิตาลี หลังจากที่หญิงสาวหายตัวไปกว่า1ปีและได้ชันสูตรยืนยันเอกลักษณ์ตามบันทึกการทำฟันของเธอ อัยการนะ ระบุว่าครอบครัวของซามานไม่พอใจเมื่อทราบว่าเธอคบหากับแฟนหนุ่มคนหนึ่งในอิตาลี ได้วางแผนฆ่าเธอเพื่อรักษาเกียรติหลังจากที่หญิงสาวกลับไปที่บ้านเพื่อเอาเอกสารระบุตัวตน โดยก่อนหน้านั้นซามานพยายามหลบหนีการแต่งงานนะครับโดยหนีออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ศูนย์พักพิงของรัฐบาลของอิตาลี นะครับซึ่งอับบาสนะครับยืนยันปฏิเสธการตายของลูกสาวมาโดยตลอดขณะที่ลุงของผู้ตาย กับลูกพี่ลูกน้องอีก2คนถูกเนรเทศจากฝรั่งเศสไปดำเนินคดีที่อิตาลีแล้วเช่นกัน นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะเซเลนสกี้ก็โวยฮะยูเครนพัฒนาอาวุธโจมตีได้ไกลถึง700 กิโลเมตรนะครับหลังสนามบินรัสเซียนั้นถูกโจมตี ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับของยูเครน บอกว่ายูเครนประสบความสำเร็จในการพัฒนาอาวุธที่สามารถทำการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลถึง700กิโลเมตร เลยทีเดียวนะครับในขณะที่โพลชี้คนเกาหลีใต้เกินครึ่งกังวลญี่ปุ่นปล่อยน้ำเสียในโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนะครับคะแนนยี้ผู้นำโสมขาวพุ่งถึง 59% ผลการสำรวจความคิดเห็นล่าสุดของชาวเกาหลีใต้จำนวนมากที่กังวลที่ญี่ปุ่นปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีที่ผ่านการบำบัดจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะลงทะเลแม้รัฐบาลโซลจะประกาศนะครับนำข้อเสนอข้อมูลยืนยันความปลอดภัยเพื่อบรรเทาความหวาดกลัวของประชาชนแล้วก็ตาม ญี่ปุ่นยืนยันหนักแน่นว่าน้ำที่ถูกปล่อยออกจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะนะครับ ตั้งแต่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาปลอดภัยได้มาตรฐานสากลแต่ว่ายังคงมีเสียงคัดค้านทั้งจากภายในและนอกประเทศโดยเฉพาะจีนซึ่งเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของแดนปาดิบถึงขั้นออกคำสั่งแบนอาหารญี่ปุ่นและครอบคลุมเพื่อการประท้วงในมาตรการนี้ ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นหลายประเทศตอนนี้กำลังเข้าสู่การเตรียมพร้อมนะครับในส่วนของเอเชีย นะครับไต้หวันก็มีการซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่จีนทำการซ้อมรบอย่างหนักเพื่อกดดันไต้หวัน ในขณะที่ทางเกาหลีเหนือนะครับเกาหลีเหนือก็มีการ ยิงขีปนาวุธนะครับทำการกดดันเกาหลีใต้ นะครับในส่วนของญี่ปุ่นก็มีการปล่อยน้ำเสียจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะ นะครับทำให้จีนแสดงความไม่พอใจและคว่ำบาตรรวมทั้งประท้วงเรื่องของอาหาร ทะเลของทางญี่ปุ่นอย่างเด็ดขาด นะครับในขณะที่ฝั่งตะวันตกปรากฏว่ายูเครนก็ยอมรับว่าทำการโจมตีสนามบินของรัสเซียซึ่งห่างออกไปกว่า700กิโลเมตร ในขณะที่ทางฝั่งตะวันตก ก็มองว่าสิ่งที่ยูเครนทำตอนนี้ไม่ประสบความสำเร็จและล่าช้ามากกว่าเดิม เชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้ อดีต เจ้าที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาหรือ CIA นะครับยืนยันว่ากำลังจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นในยูเครนอีกประเทศหนึ่ง ตอนนี้ก็มีที่คองกา นะครับมีที่ไนเจอร์เกิดการรัฐประหารและรวมถึงพม่าเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นอย่างน้อย3ประเทศ นะครับเขาเชื่อว่ายูเครนกำลังจะเกิดการรัฐประหารอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งล่าสุดเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ยอมรับว่ากำลังมีการหนีทหารไม่ยอมที่จะขึ้นทะเบียนเป็นทหารโดยใช้เอกสารปลอมโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ ประชาชนกำลังขาดความเชื่อมั่นผู้นำของยูเครน พอฝั่งสหภาพยุโรปต้องการที่จะให้มีการเลือกตั้งขึ้นมา เซเลนสกี้กลับปฏิเสธและบอกว่าถ้าจะมีการเลือกตั้งก็ขอให้ยุโรปจ่ายเงินค่าเลือกตั้งมา เขาจึงจะยอมจัด ให้มีการเลือกตั้ง สถานการณ์จนถึงขณะนี้จึงมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูง ที่จะเกิดความขัดแย้งและขยายตัวเป็นวงกว้าง และโอกาสสูงมากที่ยูเครนจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นเพราะทหารตอนนี้และประชาชนตอนนี้ไม่ไว้ใจไม่เชื่อมั่นในผู้นำโดยเฉพาะเซเลนสกี้อดีตตัวตลกที่กลับกลายมาเป็นประธานาธิบดีนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไท ยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล